And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ เรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกหรือ BCL กันต่อนะครับ เราสลับมาดูซีซั่นที่ 128 ครับซีซั่น full team สโมสรปัจจุบันนะครับ ก็เริ่มต้นการแข่งขันแล้วก็ตอนนี้มาถึงรอบแบ่งกลุ่มนะครับ BCL เรามีรอบ mini group แบบเก็บคะแนนด้วยนะครับมาดูกลุ่ม F นะครับ คู่ที่ 261 262 นะครับ เป็นการพบกันระหว่าง full team Everton ครับ เล่นโดยคุณคิวพบกับ full team นาโปลีฮะเล่นโดยคุณแบงค์นะครับสองนัดไปกับใครจะเก็บแต้มได้เท่าไหร่ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ คิวนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์จากคลับก็อตเซเว่นฝากเชียร์ด้วยนะครับ
คุณคิวลงแข่งมา 2 ครั้งนะครับ เคยไปถึงรอบ 16 ทีมมาครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนคุณแบงก์ก็ลงแข่งมา 1 ครั้งนะครับ นี่เป็นครั้งที่ 2 นะครับ ครั้งที่แล้วไปถึงรอบ 8 ทีมนะครับ ตอนนี้มาเจอกันในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ เรามาดู line up นะครับ ฝั่ง full Everton ของคุณคิวนะครับ ใช้ 4-3-3 กับสไตล์ quick counter ครับ ประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ คู่เซนเตอร์คอร์เนอร์คอร์ดี้กับเจมส์คาคอฟสกี้นะครับ แบ็กซ้ายวิตาลีมิโคลิงโก แบ็กขวาเซมัสโคแมนนะครับ แผงกลาง 3 คนนะครับอามาดูโอนาน่ายืนเป็นกลางรับนะครับ ส่วนอีก 2 คนเป็นอิดิซาเกกับอเล็กซ์อิววี CMF นะครับ ปีกด้านซ้ายเดไวท์แม็กนิลด้านขวาเดมาไลเกนะครับ ส่วนหน้าเป้าเป็นโดมินิกคาเวิร์ดเลวินนะครับมาดูฝั่งนาโปลีของคุณแบงค์นะครับ 4-2-1-3 กับสไตล์ quick counter ครับ ประตูเป็นอเล็กซ์เมเลตนะครับ คู่เซนเตอร์อามิลลามอนี่ยิงคู่กับคิมมินแจ แบ็กซ้ายมาริโอลุยครับ แบ็กขวาจิโอวานี่ดิโรเซนโซนะครับ มิดฟิลด์ตัวรับอองเดฟองซัมโปอองกิซ่านะครับ ตัวกลางตองกี้อึนดุมเบเล่นะครับ ตัวรุกนะเปียวเตซิเลนสกี้นะครับ ปีกด้านซ้ายคาวิชาคาวาลัสกิเลียนะครับ ด้านขวาเป็นอีวิงโลซาโนครับ ส่วนหน้าเป้าแน่นอนครับวิกตอร์โอซิมเฮนปูนซีเมนนั่นเองนะครับผมเอาละครับ รอบแบ่งกลุ่มเราก็ต้องแข่ง 2 นัดนะครับ ไป กับเย้าเยือนนะฮะชนะ
Well, a very good evening to you wherever you are.
3 แต้มเสมอ 1 แต้มแพ้ไม่มีแต้มนะครับ
A night that is
ที่ 1 และที่ 2 ของแต่ละกลุ่มเข้าสู่รอบ
absolutely ideal for a game of football.
16 ทีม สุดท้ายต่อไปนะครับเอาละครับเกม
The scenes here really are something, a beautiful picture under the floodlights.
เริ่มครับทางฝั่ง ของนาโปลีคุณแบงค์เคียงก่อนนะครับ บุกจากซ้ายไปขวานะครับมากับชุดขาวส่วนเอเวอร์ตันของคุณคิวนะครับบุกจากขวาไป
Traffic and transport round here, not the kindest, but regardless of that, the fans have found a way of getting here.
ซ้ายมากับชุด เสื้อน้ำเงินนะ ครับ ซีซั่นนี้ใช้เป็น นักเตะ standard version เท่านั้นนะครับไม่สามารถ
There is a sense of theatre
ใช้ featured player trading card หรือการไฮไลท์การ์ดพิเศษได้นะครับผม
and the decibel levels are rising.
เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็น full team เอเวอร์ตัน
This place simply a monument to the game.
หรือ full team นาโปลีมาก นักนะครับแล้วทั้ง 2 ทีมนี้มา เจอกันด้วยนะครับ
So much prestige, so much pride,
เพราะ ฉะนั้นเอามาให้รับชมกันนิดนึงครับคุณคิวทำเกมขึ้นมาครับอีวบี้ให้ที่
so much passion
คาเวิร์ดเลวิน
whenever football is played here.
อีซาเกจะให้ใครดีสั้นๆแล้วกันครับโอนา น่าเติมมาครับโอนา
And if you did just miss it, we are up and running already.
น่าเห็นโอนาน่าทีไรนี่คือเสียงเพลงลอยมาทุกทีครับอิดิซาเกเปิดเข้าไปเกรฝั่งนี้เกเปิดเกโคกครับ
Towering header! Oh, surely that deserved a better outcome.
แม่คนละเกกัน นะ อิดิซาเกเปิดนะครับ
Yeah, it's very well timed. A delivery like that with the right amount of pace and whip can be a nightmare to defend against.
แล้วก็เดมไลเก โคกนะครับ เล่นสั้นๆครับคุณแบงค์เมเลตให้ที่อามานี่ ให้ข้างในอ้าวอันตรายครับโอนานะดักได้ครับแล้วที่คาเวิร์ดเลวินมาไม่ผ่านคิมมินแจ
Calvert-Lewin.
คิมมินแจนี่ก็มีร่างพิเศษด้วยนะครับร่างเก่งเหมือนกัน นะครับแต่ว่าใช้ไม่ได้นะครับ
Looking to break out here.
คาวาเลสเกเลียครับยัด ไปยาวๆโอซิมเฮนไม่ถึงครับติดโคดี้มาถึงอิดิซาเกครับ
And that interception was most necessary. Gay.
เกรมองข้างหน้าเขาเบิร์ดเลวินชี้แล้วครับแต่เลือกที่อีโวบี้
Iwobi.
โยกมาจะคืนเกหรือเปล่า ล็อก fake shot หนึ่งจะไปต่อไม่ผ่านฮะ
Smoothly does it. Well, the defence proved infallible then,
คุณแบงค์จะได้ โต้นะครับซิเลนสกี้โอ ซิมเฮนเบิร์น ต่อมาทาง
but that won't be the last they'll see of him.
ขวาโอ้โหโลซาโน่โล่งเลยครับข้างในมีทาคอฟสกี้คนเดียวครับโลซา
He's shifting through the gears here.
โน่จ่ายตรง นี้ไม่ถึงคาวาลัสเกเลียติดโคแมนเคลียร์ออกมาก่อนครับเอเวอร์ตันมาเกือบไป จังหวะสวนแบ็คหนุนขึ้น
Idrissa Gueye.
ไปพอดีนะครับแบ็คซ้าย
And the counter is on. Now it's McNeil.
แล้วมาอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณคิวแลกกันแล้วครับตอนนี้แม็กนิวดีโลเซนโซขวางอยู่ครับแม็กนิวตบเข้า ในอีโวบี้แต่งให้แม็กนิวคืนแล้วครับรอแบ็กเติมแล้วครับมิโคเลนโก้เปิดด้วย
And here's Iwobi.
ซ้าย ลูกนี้ไม่ถึงคาเวตเลวินครับคีย์ออกมาครับ
Now the ball in.
แนวรับของนาโปลี
Tries to get it clear.
ยังไม่พ้นทางครับเกรยิงไกลติดบล็อกครับโลซาโนมาช่วยเก็บคาวาเลสเกเลียโอโตคนเดียวต้องไปต่อครับเอ้า
And there's his chance to lead the counter.
double touch แล้ว กระชากต่อทาคอฟสกี้ไม่ลงก้นนะครับจังหวะเกมเริ่มไวขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ดักกัน
There's a sharp little ball here.
ไปดักกันมาครับโคดี้ดักได้ ดีดิซ่า เกข้างในโอนาน่าเบิ้ลตรงนี้โอนาน่า
Idrissa Gueye.
คาวาเลสกีเลียครับดัก
Fiddles it through.
คืนมาแล้วโอซิเมน
Now it's Osimhen.
ล็อก fake shot เข้าซ้ายโอมิโคลินโก้ลงมาพอดีครับแล้วโอซิเมนไปปั๊มบอลคืนอย่างได้ต่อครับคุณแบงค์คา
He's got away.
วิชาจากซ้ายมาขวา
Yeah, this kind of blind running will always get you into areas of possibility.
ครับคาวา เลสกิเลียฟิปแฟบนิดนึงแล้ว เปิดลูกนี่โอ้มีฟิปแฟบก่อนเปิดซะด้วยโอ้ไม่เข้าเป้าครับแล้วเอเวอร์ตันจะได้สวนเลยครับไปทางขวาแล้วครับเดมาไลเกย้อนมาที่โคแมนโคแมน
Now the counter. Coleman.
stunning ข้างหน้าอีโวบี้แต่งได้ครับ
And it's Iwobi. Now it's Gray.
ให้เกรเกไม่ผ่านมาริโอลุยครับสวนกันไปสวนกันมาตอนนี้เหลือ10 นาทีครับครึ่งแรกอินโดมิเล่เบิ้ลมาข้างหน้าครับโอซิมเฮนคาวาเลสเกเลียโอซิมเฮนอ
Zielinski. Now it's Osimhen.
อกขวา
Could have been dangerous, but it came to nothing.
ไม่ถึงโลซาโน่ครับติดมิเคลเลนโกออกมาทางซ้ายครับเอเวอร์ตันแม็กนิวเบิ้ ลกับเกรฮะเกรยัดไปข้างหน้าไม่ถึงคาเวิร์ดเลวินเหมือนกันนะครับติดคิมมินแจเกรดักได้อีกครั้งหนึ่งครับแม็กนิวข้างในมี
Defenders on the back foot. Now it's McNeil.
ใครหรือไม่ครับ
Final ball not quite right.
ไหลไปก่อนอีโวบี้ไม่ถึง
His teammates are irritated at that.
ฮะ
Played out towards the right wing.
สวนไปสวน มาครับเอาละครับนาโปลีบ้างครับอินโดเบเล่โลซาโน่เบิ้ลไปข้างในครับโอซิมเฮนเบิ้ลอีกทีหนึ่งอินโดเบเล่เบิ้ลอีกต่อ
Ndombele. Now it's Osimhen.
โอนาน่าดักได้แล้วบอลถึงคา คอฟสกี
Well seen. Saw that coming.
้ เอาละครับเอเวอร์ตัน
And they can counter here.
บ้างครับคุณคิวบ้างไปทางด้านขวาครับเดี๋ยวมาไล่เกเล่นกับโคแมนแล้วไป ริมเส้นครับสปีดหนีลุยได้หรือเปล่าโดนลุยแบบนี้แล้วเกรเกเพสุดท้ายเก
Nice little ball through.
เพสุดท้ายมาริ
That's good defending, very good defending.
โอลุยมาดักบอลแล้วก็แก้ตัวไป ได้ครับไม่ได้จบนะครับ
And we hit half-time, so neither team has broken through,
อย่างเชิง กันไปครับครึ่ง แรก 0-0 ฮะ
but certainly not for the want of trying.
เปอร์เซ็นต์การครองบอล
It's been an interesting game up to now,
40 ต่อ 60% นะครับคุณคิวทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็มีโอกาสยิงไป
but still goalless. Some first-half thoughts?
นิดหน่อยนะครับแต่ก็ยัง0-0นะครับ
Unspectacular, but solid, and that solidity could yet be the foundation for them to
ครึ่งหลังก็ คงต้องเปิดเกมกัน มากขึ้นเลยครับ เห็น เชิงกันทั้ง คู่ แล้วนะฮะจังหวะเขี่ยฉวยโอกาสลูกนี้งัด
go on and win. Interesting half, just missing goals, so don't be surprised if the second half brings a change to the scoreline at the break,
คาเวอร์เล วินเก็บไม่ได้ครับ บอลถึงอเล็กซ์เมเดต ออกมาที่มาริโอลุย อินโดมิเล่ เด่นสั้นๆครับ
0-0.
เบิ้ลจังหวะเดียวสวยครับบอลถึงโลซา
So we're already into the second period.
โนดิโลเซน โซ ให้ข้างในครับอินโดมิเล่ ยัดไปข้างหน้าโอ้ย
Well, the first half didn't really produce the great chance!
ไม่ล้ำไม่ล้ำกันยิงสิครับเพลสกี้โอ้ย
Well, whenever he reminds us of his wondrous skill set, it's usually something very memorable or even unforgettable.
โอ้จังหวะต่อบอลมา สวยครับคุณแบงค์ ต่อจา กอเล็กซ์เมเลตจาก ประตูเลยนะครับ ค่อยๆชิ่งเปาะแปะเปาะแปะมานะเป็น บอลจังหวะเดียว
We'll certainly remember that one.
เกือบทุกคนเลยนะครับที่ต่อมาตั้งแต่กองหลังยันกองหน้าตัวจบเลยนะ ครับ
Yeah, the touch
แล้วตัวจบจะเป็นกองกลางที่เติมขึ้นไปนะครับ ซิเลนสกี้ครับเปียเตอร์ซิเลนสกี้ รับบอลจากโอซิมเฮนที่ย้อนมา เชื่อมนะครับ แล้วแปะต่อเลยฮะโอซิมเฮนดูครับ แปะต่อนิดนึงนะฮะ เป็นจังหวะซิเลนสกี้ครับเติมขึ้นมาพอดีแล้วซ้ายลูกนี้บอลออกมุดนิดนึงด้วยนะครับ เอาละครับเริ่มต้นมาแป๊บเดียวฮะครึ่งหลังมีประตูเลยนะครับจากเปียเตอร์ซิเลนสกี้ครับนาทีที่ 50ครับ
Deadlock broken. It's 1-0. Oh, half-time has been a blessing for this team.
1-0 นะครับ นาโปลีขึ้นนำแล้ว
You know, what a great start to the second half.
เอา คิมมินแจจ่ายสั้นครับแม็กนิวเหลี่ยม ไม่ดี แต่ยังไปเอาคืนมาได้ครับเอเวอร์ตัน
The ball is loose and the chase is on.
คาเวิร์ดเลวิน ให้แม็กนิ
And that's a superb pass.
วไปต่อ โอ้โห
Well, it didn't look good for a while, but that was brave defending and they got away with it.
ลามานี่ยังอยู่ครับ เกมน่าจะ เริ่มเปิดแล้วนะครับตอนนี้ ครึ่งแรกเหมือนดูเชิงกันอยู่นะฮะ ซิเลนสกี้
Well, I thought they got off lightly there.
จังหวะเดียว มาอีกแล้วครับเบิ้ลบอล
The odds were stacked against them.
จังหวะเดียวแม่นที เดียวครับคุณแบงค์ คุณคิวบ้างครับอีโวบี้โอ้สั้นสั้นโอ้ยเสียบโคแมนโดนหรือเปล่าไม่โดนอาจารย์ไม่เป่าหยุดเกมครับเป็นจังหวะต่อเนื่องไปฮะ
Iwobi.
ไม่หยุดก็เล่นต่อไปเบิร์นอีกทีหนึ่งเขาวัดแล้วเว้นยิงตรงนี้ติดเสา
Calvert-Lewin.
ไม่ได้
Zambo Anguissa gets good distance on it.
ยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับคุณคิวเอเวอร์ตันยังไปต่อครับโคแมนยัดไป คาเวิร์ดเลวินออกขวาครับเดี๋ยวมาไล่เกเกรโอ้โหเหลือไม่ดีโคแมนยังช่วยเก็บด้วยครับโอนานะอ้าวจับพลาด
Played out to the right. Oh, it's come loose.
<laughs> หลุดเท้าไปเฉยแล้วคาเวิร์ดเลวินล้ำหรือเปล่าไม่ล้ำเอาบอลคุกคิกคุกคิกครับคุกคิกคุกคิกระวังระวังโดนขโมย
Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter.
ยังแก้ไขไม่ได้ครับคุณแบงค์โล ซา โนยัด ไปข้างหน้าไม่ ถึงฮะติดมิคิเลนโก
This is a really front-footed approach.
อิดิซาเกโอนา
Well, the question now is whether they can sustain it.
นาจ่าย ติดโลซาโนจุกแต่ว่าได้บอลคืนมาครับอินดอมเบเล่มากันเท่าเทียมกันครับประมาณ4-4 แล้วยังไงโค
Bit of a communication breakdown there, it seems.
ดี้ดักได้เหมือนกันออกไปทางซ้ายก็ติดเหมือนกันโลซาโน อองกิซ่าเบิร์นไปโลซาโนอีกทีหนึ่งโอ้ริมเส้นสวยครับดิโลเซน
Lozano. The fullback is in acres of space here.
โซเปิดโลกแล้ว โอซิแมนขึ้นขอกติดแซมจอร์แดนพิกฟอร์ดตัวซ้ำไม่ได้ครับแล้วเอเวอร์ตันจะสวนเลยครับไปนู่นเลยริมเส้นแม็กนิวเบิร์นทันทีถึงหรือเปล่าคาเวิร์ดเลวินไม่ถึงยังมีลามานี่อยู่นะครับ
Goes in for the header! Chance to break. Kim Min-jae.
ต้องการประตูตีเสมอเลยครับคือรอบแบ่งกลุ่มนี่คือมันก็เล่น
Zielinski. Look, it's a
กดดันน้อยกว่ารอบน็อกเอาท์แล้วครับ
run defences dislike, but the timing has to be spot on.
แต่ถ้าเกิดได้คะแนน นำตั้งแต่ช่วงนัดแรกๆนี่ก็สบายใจหาย ห่วงไป
There's a real appetite from them to finally put this game to bed,
ระดับหนึ่ง นะครับ คาเวิร์ดเลวิน ครับพักแล้วออกขวาเดี๋ยวมาได้เกยังประคองอยู่ครับเอโบบี้โดนอินโดเมเล่ล้วงจากด้านหลัง
but will they?
ตอนนี้เข้าสู่ช่วง กำลังจะเข้าสู่ช่วง10นาทีสุดท้ายของ
Well read, nice interception.
นัดแรกนะครับยัง1-0อยู่ครับสู้กันอยู่ที่กองกลางครับทาคอฟสกี้ดักได้ไปที่แม็กนิว
And now the breakaway.
ให้ข้างในครับอีโวบี้
And it's Iwobi.
แต่งแล้วยังไม่มีหยุดเกมนะครับอองดิซ่าดักได้แล้วอิน
Oh, good read.
ดอมเบเล่
Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads to still deliver.
ซิเลนสกี้ โอ้ กำลังจะเข้าสู่5 นาทีสุดท้ายยัง ไม่มีการหยุดเกมบอลยัง ไม่ตายด้วยนะครับยังดักกันไปต่อเนื่องอยู่นะครับซิเลนสกี้อินดอมเบเล่ซิเลนสกี้ซิเลนสกี้อินดอมเบเล่ได้หรือเปล่าดักไปถึงควาเลสกิเลียเอาไปปั๊มมาเคลียร์ไหมเคลียร์ไหมเอเวอร์ตันต้องเคลียร์โอนาน่าจะหมดแรงนะครับ
Zielinski. Onana.
นา โปลียัดอีกทีนึงไม่ได้ดักกันไปดักมาผม
And that's been intercepted.
จังหวะไวผม
Yeah, it's safe to say that they just need to manage this to secure the win now.
พากไม่ทันแล้วฮะ ตอนนี้ บอลเปลี่ยนฝั่ง กันไวเหลือเกินฮะเกมไวมากครับโอ้มาอีกครั้งหนึ่งครับเพนี้ยังไงครับโลซาโน่ให้ดีโลเซนโซได้เปิดอีกทีหนึ่งครับโอซิเมนเตรียมพร้อมไหมไม่พร้อมคาวารา
Now it's Lozano. Into the box. There will be 1 minute added time.
ชาโอ้โหคาวาราชามาเฉย จะบอกคาวิชากับควารัสเกเลียเป็นควารัชชาเฉยทด1นาทีอาจารย์เป่าจบไปเลยฮะเกมไปไวมากครับทุกคนในช่วงครึ่งหลังหลังจากมีสกอร์ 1-0 ของเซเลนสกี้แล้วนะครับ เกมเปิดแล้วก็บอลไม่ตายเลยนะฮะเปาะแปะเปาะแปะตัดกันไปตัดกันมาอยู่ที่กองกลางซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็จบที่สกอร์นี้เลยครับ1-0นะครับเป็นฝั่งของคุณแบงค์นะครับนาโปลีนะฮะเก็บ 3 แต้มได้ก่อนนะครับไปก่อนได้เปรียบนะครับผมได้ 3 แต้มไปก่อนนะครับคุณแบงค์กลุ่มนี้ยังมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของคุณนนท์ด้วยนะครับ ก็จะมีทีมที่แพ้บายไป 1 ทีมด้วยนะครับกลุ่มนี้จะมี 3 ทีมนะครับผมทำให้โอกาสเข้ารอบเนี่ยมีสูงกว่ากลุ่มอื่นนิดนึงนะครับผมมาดูนัดที่ 2 ครับคุณคิวจะแก้ตัวได้หรือไม่ฮะทั้งคู่ก็ใช้แผนเดิม line up ก็อาจจะเป็นชุดเดิมเกือบทั้งหมดแล้วครับ
Well, good evening wherever you
นะครับรู้ฝีไม้ลายมือกันแล้วนะครับแข่งกันแล้ว1แมตช์นะครับ
And it has built
จะสลับฝั่งกันนะครับ ฝั่งของคุณคิวจะเคลียร์ก่อนบ้างครับผมจากซ้ายไปขวาอ้าวหลุดเฉยเลยครับคาเวิร์ดเลวินแล้ว ออกมาไวครับอเล็กซ์เมเลต แม่จังหวะเคลียร์ ฉับฉวยได้ดีครับคุณคิว เล่นต่อเนื่องครับโคแมนให้ที่เกรย์เกรย์เปิดลูกนี้ติดนมไปเล่ครับเป็นลูกเตะมุมของเอฟตัน จังหวะเคลียร์นี้สังเกตตั้งแต่ช่วงนัดแรกแล้วนะครับคุณคิวคาเวิร์ดเลวินเกือบจะได้หลุด2ครั้ง แต่ไว้แม็กนิวครับเปิดซ้ายลูกนี้โขกลูกนี้อ้าวเข้าไปเลย1-0ครับ คาเวิร์ดเลวินเอาจนได้เลยครับ ก็เล็งมาพักหนึ่งนะครับ หน้าที่ของพี่คือการโขกนะครับมีตัวเฝ้าเสาอยู่นะครับแต่ติดปลายมือของเอสเมเลตแต่ก็ ตัวเฝ้าเสามักจะไม่ค่อยเคลียร์นะครับ ดูมุมนี้ครับโอ้โหไม่ได้ขึ้นคนเดียวนะขึ้นสู้ด้วยนะครับแต่ตัวสูงใหญ่ครับคาเวิร์ดเลวินจุดเด่นก็คือลูกเปิดโหม่งนี่นะครับ ลูกเตะมุมครับ เอาละครับนาทีที่ 4 เท่านั้นครับโดมินิกคาเวิร์ดเลวินครับเปิดสกอร์แรกให้กับเอเวอร์ตันในรอบแบ่งกลุ่มแล้วดูจังหวะกันแล้วเกมน่าจะไวขึ้นกว่านัดแรกนะครับตั้งแต่ต้นเกมเลยมาแล้วครับโอซิเมนยิงซ้ายลูกนี้ไม่ต้องรอนานครับ วิกเตอร์โอซิเมนปูนซีเมนฉาบแห้งแรงฉาบเรียบแห้งไว 6 นาทีครับยิงกันไป 2 ลูกเอาไปฝั่งละ 1 ลูกครับอเล็กซ์เมเดตชอบใจเลยฮะเพื่อนแก้คืนให้ โอ้โหหลุดกับดักล้ำหน้าได้นะครับจังหวะแรกนี่คือถลำไปแล้วนะครับแล้วก็วิ่งย้อนมาเป็นจังหวะที่คุณแบงค์เนี่ยดูจังหวะการแทงทะลุช่อง ได้ดีทีเดียวครับ จากเซเลนสกี้นะครับดูฮะ โอ้โหตัด เซนเตอร์ครับ เหลี่ยมเข้าขวาแต่ยิงซ้ายนะครับตูมลูกนี้ เรียบร้อยเลยครับพิกฟอร์ดไม่มีสิทธิ์รับ เอาละครับขับคืนมาสู่เกมได้ครับคุณแบงค์1-1 จังหวะเคลียร์นี่แหละครับตั้งระวังทีเด็ดของคุณคิวเข้าวัดเลวินยิงอีกทีนึงว่านี่แหละครับสังเกตมาตั้งแต่นัดแรกแล้วครับจังหวะเคลียร์แล้วเข้าวัดเลวินหลุดนะครับ เป็นใช้จังหวะชิปให้กับคาเวิร์ดเลวินนะฮะคล้ายๆกับ PES 2021 เลยนะ
Well, the
อ
Goal came from this.
เป็นลูกเตะมุมอีกแล้วครับเดอะไวท์แม็กนิลจุดนัดพบเขาวัดเลวิน มาทีเด็ดเกือบจะได้หนึ่งครั้งครับเอาแล้วขึ้นสู้กันครับโคแมนเสียเปรียบแล้ว
Cleared away.
ซิเลนสกี้
And now a sudden chance to counter.
ให้ที่คาวาเลสเกเลียออกไปทางด้านขวาครับโลซาโน่มีข้างหน้ามีโคดี้ตัวเดียวครับโลซาโน่จะคืนที่คาวิชาไม่ถึงครับแล้วคาวาเลสเกเลียไป
Now looking to orchestrate a counter. Now who's going to be first to this?
คืนมาได้ ไปเอาคืนมาได้ไปซ้ายคืนมาแล้วเปิดเล่นเล่นนะ
Too much on it, and that's the keeper's.
แรงลึกไป หน่อย เนี่ยฮะคือนัดแรกนี่ก็รู้จังหวะกันแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยนัด2เหมือนจะเปิดเกมแรกกันเลยนะฮะจังหวะเกมก็ไม่ค่อยตันอยู่ที่กองกลางแล้วนะครับบอลถึงพื้นที่สุดท้ายมากขึ้นนะครับแต่ด้วยความ
That's been intercepted,
ที่ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยตัวค่าพลังนักเตะเนี่ยตัว
and it's gone back to the keeper.
standard มันอาจจะไม่ได้ค่า พลังสูงมากนักนะ
Iwobi is offering an apologetic gesture of sorts.
ครับ การเล่นก็คือต้อง เล่นอาศัยจังหวะชั้นเชิงกันมากกว่าที่จะ
Yeah, the idea was right.
ใช้ความสามารถของนักเตะนะครับ
The delivery wasn't. They can revisit that further on.
บางคนอาจจะมาดูแล้ว การเคลื่อนที่ของนักเตะมันแบบช้าๆยังไงก็ไม่รู้ นะมันอาจจะแบบไม่ได้เด็ดขาดมันก็ไม่ใช่ตัวพิเศษนะครับตัว
Oh, he's in!
standard แล้วก็ส่วนใหญ่ก็อาจ จะ up บ้างกันไม่
Back into the middle.
up กันบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูที่การต่อบอลเล่นทีมเวิร์กเป็นภาพรวมนะฮะของทั้งคู่นะครับใครจะทำได้ดีกว่ากันโอ้โหเกผิวไปเกินฮะเกไปแล้วออกขวาไม่
And it's Gray. Well seen, saw that coming.
ได้ฉลับ มาริโอลุยครับเป็นลูกทุ่มของ Everton เหมือนเดิม โคแมน ไม่มีล้ำหน้านะครับลูกทุ่มโคแมนย้อนไปข้างในครับ
Coleman. Onana.
โอนาน่าโอนา
And they've switched it over to the other side.
น่า โอนาน่าได้บอลทีไรนี่ นึกถึงเพลงทุกทีอะ
I think that's offside. Yes, it is.
ลูกนี้ล้ำหน้าครับโอนาน่าจ่ายลูกนี้ล้ำหน้า <laughs> เอ้ยพยายามมองให้สนุกไว้ครับทุกคน ถ้าเสมอนี่ไม่มีต่อเวลานะครับรอบแบ่งกลุ่มนี่คือแบ่งแต้มกันไป1 1 1คนละ1แต้มนะครับ คาวาเลสกิเลีย
Ndombele.
อินดอมเบเล่ โอซิเมนจับบอลไม่อยู่มิ
Poor pass that, sloppy.
คารินโก
And they'll start all over again with the goalkeeper.
ย้อนไปที่พิกฟอร์ ดออกไวๆครับทางด้านขวาไม่ถึงเกรคาวาวิชาอีก <laughs> ลิ้นยังพันๆ อยู่ฮะโอซิเมน
Well, they've got it again. Played back in.
ไหลไปข้างในโอ้ยโคแมนล้มตัวสไลด์เอาไปดักคืนมาได้ครับทอคอฟสกี้เอาแล้วครับ Everton สวนมาอีกหนึ่งดอกไปไม่ได้ติดอองกิซ่าแล้ว
Gets his pass away.
ไหลคืนมาคาวิชาให้ที่โอซิเมนติดเสาครับแล้วโลซาโนเก็บนี่ลูกหลังไม่ได้ เกือบจะได้ประตูที่2ครับคุณแบงค์
Iwobi.
โอ้สวนกลับทันทีครับ Everton มาทางขวาครับเดมาไลเกมาดวลกับลามานี่โอ้ โหจับบอลห่างตัวไปหน่อยครับลามานี่เหลี่ยม
Rahmani cuts out the pass.
มาสกัดบอลไปได้แล้วสวน
Ndombele,
ทันทีครับนา
he's had a fair tumble under that challenge.
โปลีซิเลนสกี้โอซิมเฮนเล่นลูก หลังมาที่โลซาโนคืนที่โอซิมเฮนโอซิมเฮนไหลมาที่ซิเลนส
And there's his chance to lead the counter.
กี้แต่งเข้าขวายิงติดบล็อกทาคอฟสกี้
Nice ball and the shot! It's a carbon copy of the previous miss.
อะไร กี้เนี่ย
This is proving to be a very good spell.
เป็นลูกเตะมุมของ นาโปลีบ้างครับ
The intensity is great, but
เล่นบอลจังหวะเดียวได้ไว ได้แม่นด้วยนะครับคุณแบงค์
they've got to make it count.
ก็ต้องเล่นลักษณะแบบนี้แหละครับอย่างที่บอกแล้วตัว standard ซีซั่นนี้ แล้วยิ่งเป็นนาโปลีด้วย Everton ด้วยค่าพลังมันอาจจะไม่ได้สูง ต้องอาศัยทีมเวิร์กแบบนี้แหละครับ จะมาโชว์นู่นโชว์นี่ลำบากนิดนึงฮะ เปียเตอร์ซิเลนสกี้ครับเท้าขวาลูกเตะมุมของนาโปลีเปิดย้อยเข้าไป โอนาน่าขี่ออกมาได้ครับเกรขี่ออกมาอีกหนึ่งจังหวะถึงคาเวเลวินตัวคนเดียวต้องรอเพื่อนนิดนึงครับคาเวเลวินให้ที่แม็กนิวออกที่ทางขวาครับเดมไลเกวิ่งนำทางมาแล้วข้างในมี 3 ครับเลือกใครดีรอแบ็กเติมหรือเปล่าเหลี่ยมยังดีอยู่ฮะยังทรงตัวได้ดีอยู่เกรให้สั้นๆครับโคแมนเปิดโต๊กเด็กเข้าไป เคลียร์ได้ครับคิมมินแจเป็นลูกเตะมุมของ Everton ครับแล้ว 45 นาทีหมดแล้วนะครับทด 3 นาที จะได้ประตูขึ้นนำก่อนจบหรือเปล่าครับฝั่ง Everton ของคุณคิวเล่นสั้นๆครับอิดิซาเก ให้ที่เดวิดแม็กนิวช่องนี้ก็ลองหน่อยได้โอ้ยมันไกลเกินไปแต่ก็ต้องลองหน่อยฮะ
McNeil knew
มีช่องมีพื้นที่นิดนึงก็ต้องขอลองหน่อยครับปั่นซ้าย
It's going to be the final action of the first half.
ครับจบ 45 นาทีแรก ครับ
What it has been an even contest, as the scoreline suggests,
สกอร์ เหมือนกับ คล้ายๆนัดแรกนะครับคือเสมอกันไป นัดแรกก็ 0-0 นะนัดนี้ก็ 1-1 นะครับ
So both teams heading off
ประตูได้เสียก็มีผลด้วยนะครับในรอบแบ่งกลุ่มนี้เนี่ยถ้าคะแนนเท่ากันก็ดูที่ประตูได้เสียด้วยนะครับ
A little bit more from both parties in
มาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อนะครับนาโปลีคุณแบงค์จะบุกจากซ้ายไปขวาครับ คาวิชาเล่นลูกหลังมาที่อินโดมิเล่เล่นกับคาวิชาไปทางด้านซ้ายครับมาริโอลุยเปิดเข้าใส่โอซิเมนของลูกนี้โอซิเมนโอปูนซีเมนโอชาบเรียบแห้งไวโอปูซีเมน <laughs> ประตูที่2เอาวิกเตอร์โอซิเมนครับหน้าที่ของผมคือทำประตูแล้วก็ไขว้ใจไขว้มีตัวจ่ายไขว้ไปได้สวยด้วยนะครับแล้วเปิดจากทางด้านซ้าย ตัวนี้ก็เป็นตัวที่หม่งได้ดีนะถึงแม้ว่าค่าพลังหม่งจะไม่ดีนะครับเราเคยจัดอันดับกองหน้าที่โขกที่ดีที่สุดโอซิเมนก็ติดหนึ่งในนั้นด้วยนะครับโดดไม่ได้สูงนะฮะแต่เหลี่ยมดีอะ เอาละครับคุณแบงค์ ขึ้นนำ 2-1 นะครับจากโอซิเมนครับนาทีที่ 48 นะครับผมก็ได้มา 2 ลูกจากโอซิเมนจังหวะนี้แม่เกือบฮะต้องระวังจังหวะเขี่ยของคุณคิวเนี่ย แก้ไขไม่ได้ครับรู้ทางแล้วเหมือนจะดักทางได้แล้วนะครับฝั่งคุณแบงค์มาลุยขึ้นมาครับอินโดมิเล่เบิ้ลจังหวะเดียวบอลชนะโคแมนเก็บได้ เปลี่ยนแกนครับจากขวาไปซ้ายโล่งๆครับเดวิดแม็กนิวให้ที่ เกฝั่งนี้เกโดน2ม้วนเข้าในอีโวบีปานิ่ม เดี๋ยวไม่มากพอครับถ้าเป็นทีมอื่นหรือซีซั่นอื่นนะครับที่ค่าพลังสูงๆเนี่ยมุมนี้อาจจะ ได้ลุ้นมากกว่านี้นะครับนี่2ดาวครับอเล็กซ์อีโวบีแต่ทรงผมเท่เหลือเกินฮะ <laughs> ทรงผมเท่ทรงผมเท่ทรงผมผ่านอยู่ครับ ต้องประการประตูตีเสมอก่อนนะครับ ฝั่งของคุณคิวฮะ
Nicely intercepted.
นี่ถ้าไปกับ 2 นัดถ้าจบที่สกอร์นี้เนี่ยคุณแบงค์จะ ได้ 6 แต้มเลยนะครับ
Played out to the left flank.
โอกาสเข้ารอบต่อไปมีสูงทีเดียวครับ เอาละครับอิดิซาเกโอเก็บไม่ได้
Idrissa Gueye.
ตรงกันข้ามกับคุณคิวครับ ถ้าเกิด 2 แมตช์
Well, it's good stuff.
ยังไม่มีแต้มเนี่ย
This is better.
นัดต่อไปลำบากด้วยนะครับไปเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
There is an irresistible, irrepressible look about them here.
ของคุณนนท์นะครับ เอาละ ครับนาโปลีมาอีกครั้ง
You know, the interest value in this game might just take off from here.
หนึ่งครับโลซา โน่เปิดบล็อก นิ่ม ตัดสินใจเปิดนะครับ จะให้โอซิมเฮนอีกครั้งหนึ่งจะกดแฮตทริกเนี่ยโอซิมเฮน อุนโดมเบเล่โอ้โหเหลี่ยมคว่ำไปแล้วครับ
And that interception was most necessary.
ไม่ฟาวครับ เอเวอร์ตันมาครับดิมาไลเก เอ้า fake shot หรือ
Has a look and has a go.
เปล่า น่าจะ fake shot กดผิดนะ ลั่นครับ ไปเข้ามือของอเล็กซ์เมเลต เหลือประมาณสัก 22-23 นาทีครับ ครึ่งหลัง สกอร์ยัง2-1ครับ นาโปลีของแบงค์นำอยู่ โอนาน่าโดนแย่งไปแล้วครับ โอนาน่าโอ้โห โชว์เลยครับ turn ใส่เลย ฮะคาวิชา
That's been intercepted.
ติดคาคอฟสกี้ แล้วล้วงครับ มิโคลิงโก้โดนโลซาโนเปิดอีกทีนึงแล้ว โอซิมเฮนครับ เปิดใส่บอมใส่โอซิมเฮนแล้ว
And oh, he's got that completely wrong.
ตอนนี้
Do I really need to tell you, Peter, that he has to do better, especially from there?
เปลี่ยน รูปแบบการเล่นนะ ครับคุณแบงค์จากที่ ครึ่งแรกหรือนัดแรกนี่ใช้จังหวะการต่อชิ่งต่อชิ่งทำไวทำไวทำชิ่งไวบอลจังหวะเดียวนะครับ ตอนนี้ในช่วงครึ่งหลังของ ในช่วงท้ายของครึ่งหลังนะครับ เริ่มจะบอมใส่โอซิมเฮนแล้วนะครับ จากที่ได้ผลมา 2 ลูกแล้วด้วยนะครับ พิกฟอร์ดครับ จุดพุมาเข้าเวิร์ดเลวินเก็บได้เพื่อนได้แม็กนิวครับเอาละครับอิดิซาเกเกไหลช่องนี้โอวิ่ง
And it's Gay.
ยากนิดนึงครับเข้าเวิร์ดเลวินเ
Well, the less said about that pass, the better.
หมือนจะตั้งใจ ให้ทางแบ็ก ซ้ายที่เติมขึ้นมามากกว่านะครับมิโคลิงโก้เมื่อกี้นี่เติมขึ้นมาแต่ว่าเหลี่ยมไปเข้าทางเข้าเวิร์ดเลวินวิ่งเฉยเลย
Zambo Anguissa. Now the counter.
นาโปลีมา ทางขวาครับดิโลเซนโซแบ็ก
Lovely ball into space.
ขวาครับดิโลเซนโซเจวานี่
That's a modern defender's instinct from a modern coach's mindset.
เปิดเข้าไปแล้ว โอซิเมนตีลังกาไปแล้วบอลไม่ถึงโอซิเมนยังได้ต่อครับนาโปลีเบิ้ลมาอีกทีนึงครับจะบอม
It's come through and he's had a quick look inside.
เข้าใส่โอซิเมนเปิดอีกที เคลียร์มา โอ้ ย
They may end up with some regret with this tactic,
บอลถึงแม็ก นิวโอยัง ไม่ ได้กลับหลังหันนะครับ
but you have to admire their commitment to goals.
จ่ายไม่ดีเลย ของกิซ่ายัดมาที่ซิเลนสกี้โลซาโนออกมาที่ดิโลเซนโซอีกแล้วครับยังไงเพื่อน โอซิเมน มีจุดพลุใส่
Out of play for a goal kick.
แล้ว นะครับ ช่วงท้ายของคุณแบงค์บอมใส่โอซิมเฮนอย่างเดียวฮะ มีกดหยุดเกมแล้วครับนึกว่าจะเล่น 11 ตัวจริงเหมือนกับนัดแรก ไม่เปลี่ยนตัวกันเลยนะบอลไม่ตายนะครับตอนนี้บอลตายแล้วบอลหยุดแล้วนะครับ มีกดหยุดเกมอะตัว standard นี่คือ late game ช่วงท้ายเกมนี่ นั่นนะครับ stamina อาจจะหมดนะครับ จะฝืนสู้กัดฟันสู้กัน ต่อด้วย stamina หมดหรือว่าจะเปลี่ยนตัวสำรองตอนนี้เลือกที่จะหยุดเกมบ้างแล้วครับบอลตายแล้ว มีตัวสำรองลงมานะครับ ดูกันในสนามแล้วกันนะครับมีใครลงมาบ้างฮะ
We have got changes here from both sides, in fact.
ต้องเป็นนักเตะชุด ปัจจุบันเท่านั้นนะ ครับ มีการเนอร์ลงมานะครับเอเวอร์ตันแทนอิดิซาเกนะครับโอนาน่าถูกถอดออกไปนะครับดูกูเล่ลงมานะครับ คาเวอร์เดวินถูกถอดออกไปด้วยนะครับนิวมูเปลง มานะครับ
Threads one in.
Passing is crisp and sharp.
ซิเลนสกี้เปลี่ยนเหมือนกันนะครับฝั่งของนาโปลีฮะมาดูจังหวะนี้ก่อนนะครับนี่ตัวสำรองลงมาเพียบเลยฮะ
Lobotka. Oh, good read. Now, who's going to be first to this?
คาวิชายังอยู่อ้าวได้ฟาวครับ
And the assistant referee has his flag raised for offside.
เก็บฟาว ใครฟาว ครับเนี่ย อ๋อล้ำหน้าก่อนเหรอ
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
ล้ำหน้านะครับไม่ได้ฟรีคิกนะ ฮะ เป็นฟรีคิกของ Everton ไปฮะแหมนึกว่าจะได้ฟรีคิกระยะนี้นี่หวังผลได้สูงทีเดียวครับกำลังจะเข้าสู่ 3 นาทีสุดท้ายของครึ่งหลังนะครับยังไม่รวมช่วงทดเจ็บอเล็กซ์อีโวบี้ให้มาที่
And it's Gray.
เดมาไลเก
Oh, it's come loose.
อีโวบี้ยัดไปโมเปโอ้ยถลำไปแล้วเอาไปขโมยมาครับดูกูเด้ยิงลูกนี้ไม่ได้ครับติดบล็อก
I thought it was going to happen then.
เราตัว สำรองต้องเป็นความหวังของ
How many more chances can they realistically expect now?
ทั้ง2 ทีมนะครับทด 4 นาทีฮะ เอาละครับนาโปลีมาทางขวาแต่นาโอซิมเฮนยังอยู่นะครับปูนซีเมน ฉาบเรียบ
Oh, they can break here.
แห้งเร็วยังอยู่ เอเวอร์ ตัน จะได้สวนเพนี้ขอ
Spread out to the left.
ตีเสมอ ขอ 1 แต้มก็ยังดีครับแม็กนิวตบเข้าในดูกูเล่ออก
He's found the way through. Doucouré. Now it's Gray.
ขวาที่เกรเกลไม่ได้ยิงครับลุยทำลายจังหวะได้แล้วทดครบแล้ว นะครับ 4 นาทีจบเลยครับนัดที่ 2นะครับ
And that's that. Quite a game.
ก็เป็นฝั่งของคุณแบงค์ย้ำชัยชนะอีก
Memorable for its fluctuation in fortunes and astonishing turnaround.
1 นัดนะครับจาก 2 ประตูของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับส่วนเอเวอร์ตันก็ได้ประตูจากลูกโขกลูกเตะมุมของโดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะครับผมจบทั้ง 2 นัดนะครับคุณแบงค์ได้ 3 คะแนนทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับถือว่าเป็นทีมที่ได้เปรียบในกลุ่มนี้เลยนะครับมี 6 คะแนนนะครับผมเต็มจากการแข่ง 2 นัดนะครับคุณคิวนี่ลำบากแล้วนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้มี 3 ทีมนะฮะบายไป 1 ทีมนะครับเหลือเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของคุณนนท์ด้วยนะครับผมติดตามรับชมกันต่อไปสำหรับซีซั่น full team สโมสรปัจจุบันนะครับเราเอาบรรยากาศในรอบเป็นกลุ่มมาให้รับชมกันนะครับแล้วก็เป็นทีมกลางๆอย่าง Everton แล้วก็นาโปลีนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ